ข่าวล่ามาแล้วนะคะ ไทยติดเดลตาครอนสายพันธุ์ XBB เรียบร้อยแล้ว 2 รายนะคะ ซึ่งเราต้องมาศึกษากันแล้วล่ะค่ะว่ามาจากไหนอีกนะคะ สายพันธุ์ตัวนี้ ตอนนี้นะคะเดลตาครอนเนี่ย อัตราการแพร่เนี่ยค่อนข้างเร็วโจมตีปอดได้น่ากลัวกว่าเดิมนะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อปกป้องคนที่เรารักนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกก็ได้จับตามองสายพันธุ์เดลตาครอนที่ระบาดในช่วงปลายปีนะคะ ว่ามีการกลายพันธุ์ไปจากสายพันธุ์ดั้งเดิมคืออู่ฮั่นนะคะ และที่สำคัญเดลตาครอน XBC เนี่ยเป็นลูกผสมนะคะ สายพันธุ์เดลต้าแล้วก็สายพันธุ์โอมิครอน BA.2 นะคะ ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์แล้วกำลังระบาดหนักในฟิลิปปินส์ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเรา แล้วก็ส่วน XBB นะคะก็มีการกลายพันธุ์จาก BQ.1 นะคะ คุณสมบัติเด่นในตระกูลของเดลตาครอนเนี่ยก็คือแพร่ได้เร็วเหมือนโอไมครอนนะคะ ระบาดค่อนข้างรุนแรงแต่โจมตีปอดหนักมากเหมือนสายพันธุ์เดลต้านะคะ เราต้องรู้นะคะว่าตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเจอ XBC นะคะในฟิลิปปินส์ถึง 193 ราย เจอ XBB ถึง 81 รายนะคะ ในสิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไนนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆก็ติดกันค่อนข้างเยอะ ในไทยเนี่ยเจอ XBB เนี่ยอยู่ 2 รายนะคะ เป็นหญิงต่างชาติอายุ 60 ปี เดินทางมาจากฮ่องกง 1 ราย แล้วก็เป็นชายไทยนะคะ อายุ 49 ปีมาจากสิงคโปร์เนี่ย 1 รายนะคะ ตอนนี้ก็รักษาหายเป็นปกติแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องรู้ว่าเมื่อติดเป็น XBB แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเดลตาครอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดรวดเร็ว แล้วก็ทำลายปอดรุนแรงนะคะ อาจจะมีลักษณะของการหลบภูมิคุ้มกันค่อนข้างดี ก็คือตรวจไม่เจอว่ามีไข้นะคะ บางคนก็ไม่ไอด้วยซ้ำแต่มีอาการปวดข้อปวดหัวปวดคอ ปวดหลังเหนือเอวขึ้นมาปวด หายใจไม่สะดวกปวดกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือมีระยะฟักตัวค่อนข้างสั้นนะคะ บางคนไม่มีไข้เลย พอเข้าสู่ทางเดินหายใจแล้วลงปอดทันทีทำลายปอดเลย เร็วมากนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในระยะสั้นบางคนเนี่ยที่มีข่าวมาก็คือแค่ไอเป็นเลือดเฉยๆก็เสียชีวิตเลยก็มีนะคะ ก็เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่ามีการกลายพันธุ์และมีการระบาดค่อนข้างรุนแรงและรวดเร็ว ดังนั้นเราต้องปกป้องกันนะคะ การ์ดอย่าตกสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีก็คือรับประทานอาหารให้เพียงพอครบ5หมู่นะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอเหมือนกัน 8-10 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตร จิบน้ำบ่อยๆนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ด้วยการที่ เราถ้าต้องออกไปในที่ชุมชนก็ควรสวมแมสนะคะ บางที ทางการแพทย์ก็แนะนำให้สวมแมสถึง2ชั้นนะคะแต่ยังไงก็ตามพกเจลแอลกอฮอล์และเจล แอลกอฮอล์สเปรย์ไปด้วยนะคะเพื่อฉีดพ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อมือบ่อยๆนะคะเพื่อปกป้องเชื้อโรคนะคะการจับแมส ถอดแมสก็ควรที่จะมีสติทุกการกระทำว่ามือสะอาดหรือยังนะคะแล้วก็เด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียนกลับมาบ้านก็ควรที่จะถอดรองเท้านอกบ้านนะคะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีอาบน้ำสระผมนะคะแล้วก็แช่เสื้อผ้า นะคะ ไว้ซักทันทีเลยนะคะเพื่อปกป้องบุคคลที่อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆเด็กทารกหรือผู้สูงอายุซึ่งมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำนะคะเราก็ต้องปกป้องและระวังทุกคนให้ดีนะคะการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นเพราะว่าช่วงนี้คืออากาศเย็นแล้วก็มีพายุฝนเข้ามาด้วยนะคะเลยจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่ระบาดแล้วก็ กระจายตัวได้ค่อนข้างรวดเร็วเราอาจจะติดเชื้อได้ง่ายดังนั้นอยากปกป้องทุกคนนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ